สวัสดีค่ะพี่น้องบ่ได้พ้อกันดนเนาะค่ะเนาะ2-3 เดือนเนาะค่ะพี่น้อง วันนี้แม่ครัวบ้านนอกมาพ้อแล้วเนาะค่ะแม่ครัวบ้านนอกบ่ค่อยสบายใจเลยบ่มีกระจิตกระใจสิเฮ็ดคลิปเนาะค่ะ แต่ว่าก็ดีขึ้นแล้วล่ะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะมื้อนี้แม่ครัวบ้านนอก สิเฮ็ดน้ำตกหมูเนาะค่ะเนาะเฮ็ดน้ำตกหมู ค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะคะพร้อมกันนะพี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะหมูแม่ครัวบ้านนอกอันย่างเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะหั่นเรียบร้อยแล้ว ก็เลย บ่ได้เบิ่งตอน ย่างเนาะค่ะบ่เป็นหยังเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บีบบักนาวใส่ค่ะพี่น้อง นาวใส่ สิเปรี้ยวอยู่ดอกแม่ครัวบ้านนอกว่า ปีนี้แม่ครัวบ้านนอกบ่ได้ไปไสเลยค่ะพี่น้อง ยากนำโรค โควิดโคเวิดเนาะค่ะพี่น้อง ใส่น้ำปลาเนาะค่ะ ครัวบ้านนอกก็สิ ไปเลยนะคะพี่น้อง ใส่พริกข้าวคั่วเนาะค่ะ คั่วก็สิหกจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง บ่น้อยละหกหลายเติบเครื่องปรุงเนาะค่ะพี่น้อง ใส่บักพริก เผ็ดๆจักหน่อยเนาะค่ะ ใส่ข้าวคั่ว ไป คนนะคะพี่น้อง เผ็ดหลายผู้เฒ่าก็สิกินบ่ได้แม่ใหญ่อยากนายผู้หญิงเพิ่นอยาก โอ้หมาเห่าหยังเนาะ นี่ค่ะ แซ่บ โอ้ยเป็นตาเผ็ดแต่พี่น้อง บ่มีใบสะระแหน่ค่ะ เดี๋ยวแม่ครัวบ้านนอก ค่ะ ซิมก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ว่ามันสิแซ่บบ่ ถ่ายคลิปก็หยุดๆถ่ายๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บ่ได้ต่อเนื่องกันเลยค่ะพี่น้องเอ้ย แม่ครัวบ้านนอกซิมมัน แซ่บบ่ ใส่บักนาวไปอีกนะคะพี่น้อง ใส่ผงนัวจักหน่อยนะคะพี่น้องเนาะ แซ่บแล้วค่ะบาดนี้ อ่ะ เรียบร้อยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ครัวบ้านนอกไปเอาจานมาใส่ก่อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวตักใส่จานเนาะค่ะพี่น้อง แซ่บแล้วค่ะ เดี๋ยวผักโรยหน้าจักหน่อยเนาะ เป็นแห้งๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ ลาบน้ำตกหมูเนาะค่ะพี่น้อง เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ ค่ะ พี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่ติดตาม เข้ามาให้กำลังแรงใจเนาะค่ะ ทั้ง FC เก่า FC ใหม่หลายคนอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ แม่ครัวบ้านนอกก็บ่ได้ต่อเนื่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ ขอให้อยู่ดีมีแฮงกันสุผู้สุคนเด้อค่ะเนาะ โรคภัยไข้เจ็บอย่ามาใกล้ ให้มันไปไกลๆ โรคอันที่มันเป็นอยู่ซุมื้อเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ